อามเดี๋ยวติดไฟตรงนี้นะแล้วก็ส่วนลูกโป่งอ่ะเอาไปติดตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันจะมืดไปหน่อย
ครับผม ครับ
แล้วก็ลำโพงอ่ะอามเอาไปเซตไว้ตรงนั้นอ่ะ
พี่อาร์มอย่าลืมเค้กวันเกิดคิวนะ
เออพี่รู้แล้ว
นี่เข้ามาทำอะไรเนี่ยออกไปเลยนะ อามนายพาใครเข้ามาด้วยเนี่ย
คุณฟิลครับนี่คิวครับน้องชายผมเองครับวันนี้เป็นวันเกิดเขาครับผมก็เลยพาเขามากะว่าจะเลยไปซื้อเค้กให้เขาด้วยแต่วันนี้ผมขอรบกวนคุณฟิลนะครับขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนครับ
จะมาเบิกเงินล่วงหน้าอะไรอามงานก็ยังไม่เสร็จถือวิสาสะยังไงพาน้องแต่งตัวสกปรกโสโครกอย่างนี้เข้ามาในบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าคุณช็อปเข้ามาเห็นจะทำยังไงออกไปเลยนะมายืนอยู่ตรงนี้ทำไม
ขอโทษนะครับ คือตั้งแต่ผมเกิดมาครับ ยังไม่ได้กินเค้กยังไม่เคยเป่าเค้กเลยอะครับ
โถ่ยถ้าอยากได้เค้กมากอะตอนเย็นก็ค่อยมาเอาส่วนค่าแรงนะอามยังไม่ต้องเบิกหรอกเดี๋ยวฉันจะจัดการให้
ในเนี้ยมีรายชื่อแขก VIP อยู่ กาฟิลแล้ววันเนี้ยมีทั้งแขก VIP แล้วก็แขกผู้ใหญ่มากันเยอะมาก เธอเป็นทีม organize ที่ฉันจัดเตรียมไว้ให้ เพราะฉะนั้นวันเกิดของคุณผู้ชายเขาปีเนี้ยจะต้องไม่มีอะไรพลาดสักอย่าง
ได้เลยค่ะคุณมิ้วงานวันเกิดของคุณช็อปต้องออกมาดูดีแล้วก็เลิศที่สุดแน่นอนค่ะ งั้นฟิวไปทำงานก่อนนะคะ
อือฮึ งั้นเอาเป็นห้องนี้แล้วกัน
ที่รักจัดงานเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมแล้วคุณสั่งเค้กเราหรือยัง
สั่งเค้กเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สั่งทำพิเศษเฉพาะแขก VIP โดยเฉพาะด้วยนะ แล้วก็ยังเป็นร้านดังอีกด้วยนะคะ รับรองว่าแขกที่มาในวันเนี้ยจะต้องเซอร์ไพรส์แน่ ส่วนห้องเนี้ยมิวก็เล็งเอาไว้แล้วล่ะว่าจะให้เป็นห้องสำหรับแขก VIP โดยเฉพาะ
คุณนี่เก่งจริงๆเลย ผมคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกคุณมาเป็นภรรยา วันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ
เฮ้ย ไอเด็กจรจัด ไอเด็กเหลือขอ แต่งตัวก็สกปรกใครอนุญาตให้แกเข้ามาในบ้านหลังนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษนะครับ คือผมมาเอาเค้กตามที่พี่เขานัดไว้อะครับ
พี่เขาไหนของแก วันนี้เนี่ยมันเป็นงานวันเกิดของคุณช็อป เจ้าของบ้านหลังนี้ มันไม่ใช่วันแจกทาน แล้วก็ไม่มีอะไรให้แกฟรีๆหรอกนะ มาทางไหนออกไปทางนั้นเลย ไม่งั้นฉันจะบันหัวเละแน่ ออกไป แต่งตัวก็สกปรกทุเรศต้องเก็บกวาดตรงนี้อีก
พี่อาร์ม เมื่อกี้คิวเข้าไปในบ้านหลังใหญ่มา โดนแม่บ้านไล่ตะเพิดใหญ่เลยพี่
โหคิวโดนไล่เหรอเอางี้แล้วกันพี่ว่าคิวอะกลับบ้านไปก่อนไม่ต้องเข้าไปในบ้านหลังใหญ่นั้นแล้ววันเนี้ยเป็นงานวันเกิดของคุณผู้ชายเขาอะ เข้าไปอะเกรงใจคุณผู้ชายเขาเอา
โถพี่อาร์มตั้งแต่คิวเกิดมาคิวยังไม่ได้เค้กเลยนะ แถมพี่อาร์มก็รับปากแล้วว่าพี่อาร์มจะซื้อเค้กให้ ไม่ต้องเอาเค้กก้อนใหญ่ก็ได้พี่ ขอก้อนแบบเป็นชิ้นก็ได้
คิวเนี่ยพี่เหลือเงินแค่20 บาทเนี่ยเก็บเงินไว้ซื้อข้าวดีกว่าไหม
งั้นก็ได้พี่ เดี๋ยวคิวรอ งานบ้านหลังใหญ่เลิก คิวค่อยกินเค้กหลังเลิกงานก็ได้ แต่พี่อาร์มต้องรับปากกับคิวนะว่าพี่อาร์มจะเอาเค้กมาให้อ่ะนะพี่อาร์ม
เออพี่รู้แล้ว แต่เองอ่ะห้ามเข้าไปในบ้านหลังใหญ่เด็ดขาดนะพี่บอกเองแล้วนะถ้าเองไม่ฟังอ่ะพี่ไม่ซื้อให้กินนะเค้กอ่ะ กลับบ้านไปได้แล้วพี่จะเข้าไปทำงาน
Happy birthday to you.
นี่แม่บ้าน
คะ
เธอว่าเค้กที่ฉันเอาให้ไอเด็กเล่ร่อนนั้นกินน่ะเธอว่ามันจะอิ่มไหม
ก็น่าจะกินอิ่มนะคะคุณกาฟิลถึงจะเป็นเค้กก้อนไม่ใหญ่เนี่ยแต่ก็น่าจะกินอิ่มค่ะ
นี่ ทำไมแกถึงเอาเค้กนี้มากินแล้วใครเป็นคนพาแกเข้ามาที่นี่ แม่บ้าน
ค่ะ
ทำไมเค้กที่ไอเด็กบ้านนี้กินถึงไม่ใช่เค้กที่ฉันเตรียมไว้ให้
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะหนูเองก็ไม่ได้ให้เค้กก้อนนี้กับไอ้เด็กบ้าคนนี้เหมือนกันค่ะ
คือมีคนเตรียมไว้ให้อ่ะครับผมก็เลยเป่าเค้กวันเกิดขอโทษนะครับที่เข้าใจผิดแต่ถ้าเค้กนี้ไม่ใช่ของผมแล้วเค้กของผมอยู่ไหนล่ะครับ
เค้กข้าวเหนียวนึ่งค้างคืนมา3 วันเป่าสิ อยากเป่าไม่ใช่เหรอเค้กอะเป่าเลย
ผมไม่กินได้ไหมครับ กลัวท้องเสียครับ
กลิ่นตัวเหม็นสุดๆเลย ไม่อยากเป่าเหรอ ไม่อยากเป่าเลยเหรอ รีบกินนะแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่งานเขาจะเริ่มแล้วอย่ามาทำตัวสกปรกแถวนี้ เคี้ยวสิ
คุณกาฟิลคะดูหน้าโล้นๆไปนะคะแต่งหน้าหน่อยดีไหมคะ โอ๊ย
เคี้ยว
สวยจังเลย
เคี้ยวด้วย
สวยมากเลยนะเนี่ย
เคี้ยวเค้กในปาก
กินเข้าไปสิ กินเข้าไป
ฉันบอกให้เคี้ยวไง
นี่ไงอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยเป่าเข้าไปสิกินเข้าไป
เคี้ยวเลย
หยุดเถอะครับผมขอร้อง อย่าทำแบบนี้กับน้องผมเลยถึงพวกผมจะจนน่ะแต่ผมไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนทำไมต้องแกล้งกันด้วยล่ะครับ
ก็มันสะเอะอยากมีงานวันเกิดไงแต่ไม่เคยชะโงกดูเงาหัวตัวเองว่ามีปัญญาซื้อเค้กมาเป่าไหม
แล้วถ้าผมทนไม่ได้ล่ะถ้าผมแกล้งพวกคุณคืนบ้างล่ะคุณจะว่าไงครับ
แล้วแกกล้าได้ยังไงฮะ เฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงวะคอยดูถ้าคุณช็อปมาเนี่ยฉันจะฟ้องคุณช็อปแกไม่มีเงินเดือนใช้แกโดนไล่ออกแน่ๆคุณกาฟิลคะจัดการมันให้จ๋าด้วยนะคะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่ผมจ้างพวกคุณมาดูแลงานวันเกิดของผมนะมัวทำบ้าอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็ไอเด็กบ้านี้สิคะเข้ามาก่อเรื่องวุ่นวายในงานคุณน่ะฉันกำลังจัดการให้พวกคุณอยู่นะคะ
จริงนะคะคุณมิ้วคุณช็อปเป็นแบบที่คุณกาฟิลพูดทุกอย่างเลยค่ะ
ส่วนไอ้ช่างกระจอกกระจอกเนี่ยฉันไล่แกออก
ผมขอลาออกเองดีกว่าครับผมก็ทนกับพฤติกรรมนายจ้างแบบนี้ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนฟังผมก่อน เด็กคนนี้มายืนรออยู่หน้าบ้าน ผมเป็นคนอนุญาตให้เขาเข้ามากินเค้กเอง นี่นาย มาด้อมๆมองๆบ้านฉันอะ มีอะไรหรือเปล่าหรือเป็นขโมย
ไม่ใช่นะครับ คือวันนี้เป็นวันเกิดผมอะครับ มีคนบอกว่าให้มารอเอาเค้กตอนเย็นครับ
วันนี้วันเกิดนายเหรอ
ครับ
เข้าไปในบ้านสิเค้กอยู่ในตู้เย็นอะนายหยิบกินได้เลยนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ทีนี้ทุกคนก็เข้าใจกันแล้วใช่ไหม เธอมาทำงานกับฉันตั้งแต่วันนี้เลยนะ ส่วนน้องเธอก็มาทำงานด้วยกันนี่แหละ ส่วนเธอนะกาฟิลฉันเลิกจ้างเธอตั้งแต่วันนี้แล้วก็ออกจากบ้านฉันไปซะ
ฉันต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายในวันสำคัญแบบนี้ฉันรู้สึกผิดแล้วจริงๆค่ะฉันขอตัวนะคะ
ส่วนจ๋า ฉันไล่เธอออกบ้านเนี้ยไม่ต้องการคนที่ดูถูกคนอื่นแบบเธอ ออกไม่ได้แล้ว
คุณช็อปคะคุณมิวคะหนูขอโอกาสอีกรอบนะคะหนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ
ขอโอกาสเหรอ ขนาดเด็กตาดำๆเธอยังดูถูกแบบนี้เลยฉันไม่ให้โอกาสเธอออกไป ส่วนพวกเธอทั้งสองคนอะ ไปล้างหน้าล้างตาจัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้
ผมต้องขอบคุณคุณช็อปและคุณมิวด้วยนะครับ
งั้นพวกเธอทั้งสองคนก็มาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับงั้นผมขอตัวกลับบ้านกันนะครับ ไปคิว
ช็อปคะ หนูต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะที่ทำให้งานวันเกิดกลายเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ วันเกิดผมแค่มีคุณอยู่ด้วยมันก็เป็นงานที่ดีแล้ว
ว่าแต่คุณก็ใจดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเอาเค้กให้เด็กคนนั้นด้วย
เค้กวันเกิดผมอะจัดทุกปี ปีนี้เสียสละเพื่อคนอื่นบ้างอะไม่เป็นไรหรอก
ยังไงก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะช็อป
ขอบคุณนะ